สวัสดีค่ะ Scorpio Tarot ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง กันยายน ว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า second week of September เนี่ย ชาวราศีมังกรมีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ จับให้แล้วนะคะ ได้ Two of Swords นะคะ The Hierophant นะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นะคะ Two out of four นะคะ คุณได้ไพ่ Swords นะคะ หมายถึงว่าคุณได้ไพ่ดาบสองอันนะคะ แม่หมอมองแบบนี้นะคะ ตัวคุณลังเลอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่ารอฟังข่าวสารอะไรบางอย่าง เช่นคุณไปสมัครงานใหม่ คุณกำลังรอคำตอบอยู่นะคะ หรือว่า คุณจะเปลี่ยนแฟน เอาไว้ง่าย ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ คุณอาจจะอยากเปลี่ยนคู่ครองคนรัก หรือรอคำตอบจากแฟน หรือรอคำตอบเรื่องเงิน เรื่องการลงทุน เรื่องอะไรก็ได้ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก คุณรอคำตอบอยู่ และคุณมีความลังเล ถ้าคุณไม่เอาคำตอบ ก็แสดงว่าคุณกำลังมีความลังเลอะไรในใจบางอย่างอยู่ จะไปทางซ้าย หรือจะไปทางขวา จะเลือก option A หรือจะเลือก option B ดี ประมาณแบบนี้นะคะ ไพ่พระขึ้นแบบนี้นะคะ แม่หมอแก้เคล็ดให้นิดนึง คุณทำบุญบ้างหรือเปล่านะคะ ราศีมังกรนะคะ ขอให้อย่างน้อยตอนนี้นะคะ วัดอาจจะไม่สะดวกเนาะ เพราะว่าช่วงโควิด คุณก็สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้คุณมีอุปสรรคในชีวิตนะคะ ลองดูนะคะ เผื่อจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาในเรื่องอะไรที่คุณกำลังคิดมากอยู่นะคะ คุณมีภาวะความคิดมากนะคะ กลางคืนคุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับปวดหัวนะคะ Nine of Swords เข้ามานะคะ หรือชาวราศีมังกรบางท่านมีโรคประจำตัวนะคะ โรคประจำตัวที่คุณอาจจะบอกใครไม่ได้ ไม่อยากจะบอกใครนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นกรรมของคุณนะคะ หมายความว่าเออบางทีคุณหาสาเหตุไม่ได้ บอกอะไรไม่ได้ หรือเป็นโรคที่คุณไม่อยากจะเป็นเลยนะคะ ตรงนี้คุณมีกรรมด้านนี้นะคะ คุณลองไปแก้กรรมของคุณดูนะคะ แก้กรรมที่ดีที่สุดนะ อย่างน้อยคุณต้องสวดมนต์ภาวนาแผ่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งสุขภาพนะคะ คุณระบุไปเลยนะคะ โรคที่คุณเป็นอยู่จะได้ทุเลาเบาบางลงนะคะ ตอนนี้ชาวราศีมังกรอยากจะได้เงินเนาะอาจจะถ้าคนทำงานประจำเนี่ย Seven of Pentacles มันไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณก็ได้เงินเดือนอยู่แล้ว แต่ถ้าคนทำธุรกิจ คุณอาจจะมองว่าคุณอยากเปิดอะไรเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะไปลงทุนทำร้านเพิ่มเติม ขยายสาขาเพิ่มเติม หรือลงทุนทำอะไรที่เป็นกิจการที่ เป็นของตัวเอง หรือคุณอาจจะควบสองอย่าง ทำงานประจำด้วยและอยากไปเปิดกิจการด้วยก็ได้ แต่ว่าแม่หมอมองว่าช่วงนี้ชะลอไปก่อนดีไหมได้ Nine of Nine of Swords นะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการวางแผน คุณสามารถคิดวางแผน แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจ ไพ่สองดาบเข้ามาแม่หมอแนะนำว่าช่วง second week of September เนี่ย คุณชะลอการตัดสินใจของคุณไปก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวรอให้ ดวงมันเปิดกว่านี้นะคะ อาจจะเป็น third week fourth week นะคะ หรือเป็น next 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 month นะคะ เดือนหน้าไปเลย คุณถึงจะตัดสินใจที่จะลงทุนเพิ่มเติมนะคะ ขยับขยายสาขาเนี่ย two of two of swords เนี่ยอาจจะมองงานจากที่ทำประจำหนึ่งอย่างละ คุณอาจจะมองอยากจะไปทำงานเพิ่มเติม เปิดเปิดธุรกิจเพิ่มเติมเนี่ย แม่หมอขอให้เลย second week ไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ สาม สัปดาห์ที่ สี่ หรือเดือนหน้า เดี๋ยวเราตัดสินใจกันอีกทีนะคะ ใครที่เป็นโรคประจำตัวก็อย่าคิดมากเนอะลองไปทำตามที่แม่หมอบอกดู สวดมนต์แผ่ส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งสุขภาพ ขอให้ทุกอย่างดีขึ้น ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีนะคะ